เก็บความสวยความงามมาให้ทุกๆคนได้ชมเด้อจ้ะ อยู่ตรงจุดนี้ก็จะเป็นพระธาตุยาคูจ้ะ พระธาตุยาคูเมืองฟ้าแดดสงยางอยู่ที่กมลาไสยนะจ๊ะ กมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ อันนี้ก็คือการเวียนเทียนจ้ะ เวียนเทียน แสงเทียนที่สว่างไสวอยู่ ณ ตรงจุดนี้ก็คืออยู่ที่พระธาตุยาคูนะคะ ผู้คนก็ให้ความสนใจมาวันนี้มามากมายจ้ะ นับเป็นหมื่นจ้ะ ก็จะมีงานรื่นเริง ก็จะมีการรำฟ้อนอยู่ที่นี่ละจ้ะ
งามค่ะ งาม
มีการรำ มีการฉลองพระธาตุยาคูนะคะ นี่เด้อจ้ะ ทุกๆคนชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ
โอ้ย ม่วน อยู่ที่เมืองฟ้าแดด ฟ้อนเอาบุญกันจ้ะ ไปเบิ่งดูตัวนู้นอีกจ้ะ เดินไปรอบๆจ้ะ เดินรอบๆเลย จ้ะ โอ้ย ข้อยหิวน้ำ เป็นยังไงจ้ะ คนจักแสนหนึ่งนี่แหละจ้ะ อย่าว่าหมื่นเถอะ แสนหนึ่ง เราไปแห่รอบๆ
ว่าขา
สวยคักสวยแน่ โอ้ ดูมุมนี้สิคะ มุมนี้แฮงงามคัก
ได้บุญด้วยนะคะ อิ่มบุญด้วยค่ะ
มุมนี้จ้ะ ยิ่งสุดอลังการจ้ะ
เสียงแซวๆ ชมชื่น นักท่องเที่ยว นางรำ ผู้ร่วมงานอื่นค่ะ ร่วมงานค่ะ โตหนูเจ้าคุณเจ้าการเหมือนทางข้ามคืนพี่น้องเด้อขอให้มีความสุขสุขจะมีมาก
สวยค่ะสวยเนี่ย ไปสิเหยียบอันนี้ นี่คือแดนสวรรค์เด้อจ้ะ
อันความเจ็บไข้วัดไข้ไก่นั้นขอให้ดูสืบสานเพื่อนบ้าน
ไปจะเดินไปอ้อมด้านนี้
เราขอบคุณเพียงปลายทางเด้อพี่น้องเด้อ
กลัวจะเหยียบ ไฟเพิ่น สาธุ
เพียงปลายเท้า หน้าข้าเจ้าให้ใกล้สุดสายตา
สุดการเกี่ยว
หน้าข้าวเหนียวให้ไกลสุดเสียงทองค่ะไอ้นี่ผู้งามร้องต้องเป็นผู้ด้านนำไอ้เจ้ามีเงินมีคำเต็มถุงเต็มไทยไอ้เจ้ามีเงินหลายใหญ่อย่างป่า
<laughs> นี่ตรงจุดนี้
ให้เจ้ามีลูกมีหลานนางคงสร้างลา
สว่างนี้หรือเปล่า โอ้ ย
ให้เจ้ามีโชคมีลาภอยู่ดีมีแม่งแก่มือไป
เกินครับเราจ้ะ ตรงมุมนั้นมันจะมืดเดี๋ยวเราเดินไปตรงจุดนี้ได้ไหม
มานี่เราคาค่ำทุกผู้ทุกคนค่ะ
สาธุ
จะบอกรถหมายเลขทะเบียนกไก่จจาน2840กาฬสินธุ์ไปรับลอตเตอรี่รางวัลที่ 1ที่รถข้างทาง
อยู่หน้ารถค่ะ เชิญค่ะ ม่วนบ่พี่น้อง
ม่วนจ้า
ก่อนจะเรียก
เป็นการออกกำลังกาย เป็นการดูธรรมชาติด้วย
ม่วนมากๆจ้ะ
ขอเสียงสาธุดังๆ
สาธุ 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 สาธุ
เนี่ยค่ะสาวน้อยข้างหน้า
ลอยมาเป็นตา
หลังจากที่เราดูแถวเสร็จเราก็จะเดินไปอิ่มท้องที่ตลาดแล้วก็ชื่นชมกับการแสดงศิลปวัฒนธรรมของโรงเรียนเราการวิทยาคมค่ะเราขอ
เดี๋ยวไปดู
อำเภอคล้องชัยครับ
จูงมือสุดเกียรติใจค่ะ
ไปดูคนล่ำกันจ้ะ
จูงมือสุดเกียรติของพี่ๆน้องๆเที่ยวไปทำงาน
โอ้ย
หน้าเวทีกลาง
ต้องไอ
ครับขอเชิญนักท่องเที่ยวนะครับทั้ง 10,000 คนเศษนะครับหน้าเวทีกลางนะครับตอนนี้โรงเรียนคล้องชัยยังมีชุดการแสดงให้ทุกท่านนะครับต่อการอำเภอคล้องชัยนะครับ
อยู่หน้าเวทีกลางก็จะมี การแสดง
ก็อำเภอคลองชัยค่ะ
ก็ร่วมกัน รับวงนะครับแล้วก็ออกกีฬาด้วยกันครับ
ไปจ้ะ
นี่คือภาพแห่งประวัติศาสตร์ทางการนะคะ
โอเคจ้า
แล้วก็
เป็นภาพประวัติศาสตร์จริงๆเราไม่เคยเห็นว่ามีอย่างที่นักท่องเที่ยวจะมาเยอะอย่าง
เดี๋ยว ไปชม อยู่ที่ <coughs> เวทีกลางอีกจ้ะ
ปีนี้เป็นเดือนหมื่นเลยครับคุณแม่
โอเคจ้า
แล้วก็เป็นความเชื่อมั่น
สวัสดีจ้า
ศรัทธา
ปีนี้มาทั่วประเทศครับแล้วก็ ใช่ครับตอนนี้ต้องบอกว่า
สวยอลังการมากๆจ้ะ
รู้สึกตื่นเต้นและก็ประทับใจนะครับที่มีนักท่องเที่ยวนะครับเรือนหมื่นนะครับมารวมตัวกันนะครับ
หมื่นหรือแสนแล้วนั่น
ในพิธีเวียนเทียนแล้วก็ เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็จุดผ่านพิธีในค่ำคืนนี้ด้วยครับ
ที่สวยงามทีเดียวที่เราหาไม่ได้แล้วนะคะ
ชาวต่างชาติก็มาค่ะ
มีแค่ที่เดียวคือ
นี่คือการเวียนเทียนนะคะ
พระธาตุยาคูอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานี่ค่ะ
ครับและทุกท่านนะครับสามารถแชร์กิจกรรมนะครับประชาสัมพันธ์ครับว่างานของเราจะยังดำเนินไปจนถึงวันที่
เวลาจ้ะ
16 ใช่ครับผม
คนเยอะ
นี่คือบรรยากาศความสวยงามนะครับที่เกิดขึ้นครับแล้วก็ในวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีโอกาสดีซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับได้มีการเปลี่ยนแท่นนะครับบูชานะครับสักการะพระอุปคุตนะครับแล้วก็
สุดยอดมากค่ะอยู่ที่เมืองฟ้าแดดสงยางอยู่ที่กำมะลาไสยนะคะ
ภายในงาน
เมืองฟ้าแดดสงยางคือพระธาตุยาคูอยู่ที่กำมะลาไสย ก็จะมี การเวียนเทียนวันมาฆบูชาจ้ะอยู่ที่นี่นะจ๊ะก็จะจัดขึ้นทุกๆปีค่ะ ของงานผู้คนให้ความสนใจหลั่งไหลมามากมายจ้ะ
แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจนะครับว่า
นับหมื่นขึ้นจ้ะ ผู้คนวันนี้
ทุงนะครับ ทั้ง 26 ลายมีธงอะไรบ้างนะครับ
เป็นทุ่งทะเลจ้ะตรงจุดนั้นก็จะมีการเวียนเทียนตรงจุดนี้ก็เป็นทะเลตุงนะคะ
ทูเรือร้องลาว
ทะเลตุงเวลากลางคืนผู้คนก็ให้ความสนใจจะมา
ร้องเตือน
เพื่อจะเก็บภาพสวยๆแบบนี้นะคะ
เป็นมุมที่สวยงามๆมากๆ
งานดีๆ
เวียนเทียนรอบองค์พระธาตุยาคูแห่งนี้
แสงสีสุด สวยสุดอลังการแบบนี้ก็อยู่ที่เมืองฟ้าแดดสงยางอยู่ที่
ทะเลตุง
กำมะลาไสยนะจ๊ะจังหวัดกาฬสินธุ์จ้าแต่หาก
ตรงจุดนี้นะ ก็จะเป็นไฟจ้ะ
แล้วก็ร่วมทำบุญกับ
ผู้ใดอยากไปอยากชม จัดขึ้นทุกๆปีจ้ะวันที่ 6 กุมภาพันธ์จ้ะ
ซุ้มของชุมชนคุณธรรมบ้านโพชัย ก็มีตลาดนัดคุณธรรมด้วยครับ
คือทะเลตุงค่ะ
คุณแม่กินก่อน
ประเพณีของชาวอีสานก็มีการ
อย่าลืมว่าในวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรม
จัด งานประเพณีอยู่ที่กำมะลาไสยพระธาตุยาคูเมืองฟ้าแดดสงยางนะจ้าถ้าใครอยากมาชมก็
เที่ยว กันนะคะ แล้วก็ เชิญชวนนักท่องเที่ยวได้
ปีนี้ก็จะถึงวันที่ 16 มีนา
ศิลปินคณะใหญ่พรุ่งนี้ สนามค่ะ
กุมภาพันธ์จ้ะ 16 กุมภาพันธ์
สนามบันเทิงศิลป์ที่เวทีกลาง
วัน
หลังจากนั้น
แห่งความรักจ้ะวันที่
เป็นวันแห่งความรักเราก็จะมอบของขวัญ
14 พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแห่งความรักแล้วนะคะ
อันพิเศษสุดนี้ให้กับทุกท่านด้วยกันนะคะ
ถ้าใคร อยากจะไปจุดนี้ที่นี่ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพิเศษสำหรับคนที่จะ
เราก็ได้สบู่ประมาณ 500 รางวัล และ มาก็จะได้ชื่นชมกับวงโปงลางของ
มี
โรงเรียนเมือง
สิ่งดีๆมอบให้กัน
คือ
ความรักดีๆมอบให้กันคือวันที่
รางวัลและเป็นของขวัญ วันวาเลนไทน์ให้
14 กุมภาไปตรงจุดนี้
สร้างก็มีจ้ะ โอ้ล่ะสร้างเต็น
ก็จะเป็นการ ใจ ตื่นตาตื่นใจไปอีกรูปแบบหนึ่งจ้ะน้องช้างน้อยก็มานะคะวันนี้โอเคจ้าขอให้ทุกคนชมงานได้อย่างมีความสุขและสนุกสนาน
รีบไหม ไม่มีที่ ภายในงาน
มีความสุขทุกๆคนกลับบ้านนะคะ
วันนี้บ่ล่มจ้ะไม่มีลมก็เลย ตุงก็เลยไม่สั่นไหว ถ้ามีลมยังสิก็จะสวยขึ้นกว่านี้อีกนะคะ มุมที่สวยมาก สาวสวย ทะเลทุง
ไฟแสงสีที่สุดสวยงดงามมากๆ จ้ะ เป็นทะเลตุงนะคะ อยู่ที่นี่เมืองฟ้าแดดสงยางอยู่กมลาไสยจ้า ใครจะมอบสิ่งดีๆ ให้กันวันพรุ่งนี้วัน 14 กุมภาก็ไปได้นะจ้า
นี่แหละจ้ะ เป็นทะเลทุง อยู่ที่ สวยจ้ะ ทะเลตุงอยู่ที่เมืองฟ้าแดดสงยางกมลาไสยนะ นักท่องเที่ยวบ่ว่าใกล้ว่าไกล หลั่งไหลเข้ามาประมาณ เฮ้ย ไม่ใช่ เป็นหมื่นจ้ะ เป็นหมื่น เป็นหมื่น นี่จ้ะ จะเป็นทุงนะคะ โน่น สวยงามอีหลีจ้ะ ทะเลทุง
เป็นยังไงจ๊ะ วิวบรรยากาศสำหรับคนที่จะมอบสิ่งดีๆ ให้กันสำหรับวันพรุ่งนี้วัน 14 กุมภา พลาดบ่ได้เด้อจ้า ไปที่นี่นะคะ วัน
มาให้เบิ่งนำกัน
อยู่ที่กมลาไสยพระธาตุยาคูเมืองฟ้าแดดสงยางโป่งลางเลิศล้ำจ้า อยู่กมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่คือทะเลตุงจ้ะ ไฟแสงสีสดสวยงดงามมากๆ นะจ๊ะ ถ้าใครคิดว่าจะไปมอบอะไรสำหรับวัยหลอกวัยรุ่นไปนั่นล่ะจ้า วัยส่ำใดก็ไปได้เบิดจ้ะ มอบสิ่งดีๆ ให้กันสำหรับวันที่ 14 กุมภา 14 กุมภา วันแห่งความรักนะคะ
เดี๋ยว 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 อ่ะ
โอเคจ้า ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ให้การรับชมนะจ้า ช่องปาลีพาม่วนจ้า